ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อแอน เธอเป็นที่รู้จักในฐานะคนดีของชุมชน ใครมีปัญหาอะไรแอนมักจะยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอ เธอไม่เคยปฏิเสธใคร ไม่ว่าจะเป็นการช่วยงานในบ้านของเพื่อน การรับฝากเลี้ยงเด็ก หรือแม้แต่การให้ยืมเงินที่เธอเองก็ไม่ได้มีมากมาย แต่แม้แอนจะทำเพื่อผู้อื่นมากมายเท่าไร ในใจเธอกลับรู้สึกเหนื่อยล้าและว่างเปล่า วันหนึ่งหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันกับการช่วยงานหลายที่ แอนกลับมานั่งอยู่หน้าบ้าน มองดูท้องฟ้ายามเย็น เธอถามตัวเองว่า ทำไมฉันถึงไม่มีความสุข ทั้งที่ฉันพยายามทำดีมาตลอด แอนเริ่มสังเกตว่า การที่เธอยอมช่วยเหลือทุกคนไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกเติมเต็ม กลับกันเธอกลับรู้สึกว่าความต้องการของเธอเองถูกละเลย เธอไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ไม่มีเวลาให้ครอบครัว และไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งที่เธอรัก เช่นการอ่านหนังสือหรือปลูกดอกไม้ วันหนึ่งแอนได้มีโอกาสไปฟังธรรมะจากพระอาจารย์ที่วัดใกล้บ้าน พระอาจารย์เล่าเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางให้แอนฟัง พระกล่าวว่าการทำดีเป็นสิ่งสำคัญ แต่การทำดีที่เกินพอดีจนละเลยตัวเอง อาจกลายเป็นโทษได้